คู่หูยอดนักสืบ มีมี่กับบ๊อบบี้ วันนี้เสนอตอน ใครขโมยลูกโป่งจากสนามเด็กเล่น ณเมืองฟองสบู่ เมืองเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยสัตว์น้อยใหญ่ใจดี มีสนามเด็กเล่นกลางเมืองที่ชื่อว่า สนามรุ้งสวรรค์ เป็นที่ที่เด็กๆ มาเล่นและหัวเราะกันทุกวัน โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันเปิดงานเทศกาลลูกโป่งฟองฝัน ที่มีลูกโป่งสีรุ้งหลายร้อยลูกลอยอยู่กลางสนาม แต่แล้วอ๋อ ลูกโป่งหายหมดเลย เสียงนกน้อยจิบจับตะโกนดังลั่น เหล่าสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยพากันวิ่งพล่าน ไม่น่าเชื่อเลยว่า ลูกโป่งนับร้อยลูกที่เตรียมไว้จะหายวับไปในชั่วข้ามคืน นี่มันต้องมีเงื่อนงำแน่ ๆ ลูกแมวมีมี่สวมหมวกนักสืบและถือแว่นขยายพูดเสียงจริงจัง ลูกสุนัขบ๊อบบี้กระโดดขึ้นมา ต้องเป็นคดีของเราสองคนแน่นอน คู่หูนักสืบตัวจิ๋วเปิดสมุดจดคดี เขียนหัวข้อไว้ว่า คดีลูกโป่งหายกลางคืน สนามรุ้งสวรรค์ พวกเขาเริ่มสำรวจที่เกิดเหตุทันที ดูนี่สิ มีรอยเลอะเป็นน้ำเหนียวเหมียวที่พื้น บ๊อบบี้ชี้ และนี่เหมือนมีรอยเท้าเล็กๆ ลากไปทางพุ่มไม้หมีมี่สังเกต ทั้งสองไล่ตามรอยน้ำเหนียวไปยังหลังเนินทราย พวกเขาพบเศษลูกโป่งแตกกระจายอยู่ และ หืม กลิ่นอะไรหอมจัง เหมือนสตรอเบอรี่หมีมี่สูดจมูกฟุตฟิต แล้วพบขวดน้ำเชื่อมกลิ่นผลไม้ตกอยู่ในพุ่มไม้ ใครกันนะ เอาน้ำเชื่อมมาทำอะไรกับลูกโป่ง พวกเขาเริ่มสอบถามสัตว์น้อยที่อยู่ละแวกนั้น กระต่ายมูฟี่เจ้าของร้านขนมสายไหม ไม่รู้สิ ฉันหลับไปตอน2 ทุ่ม แต่ฉันได้ยินเสียงลมพัดแรงนะตอนดึกๆ แม่นปุยปุยพนักงานเฝ้าสนาม ตอนตี 3ผมเห็นอะไรบางอย่างกลิ้งกลิ้งวิ่งผ่านไปไวมาก เหมือนลูกกวาดมีขา นกเค้าแมวโฮโฮ นกกลางคืนตาโต ฉันเห็นเงาวูบวูบลอยไปทางโรงเรียนไม้เก่า แต่ไม่แน่ใจว่าคืออะไร หลังรวมเบาะแสทั้งหมด มีมี่กับบ๊อบบี้คิดแผน เราต้องล่อลวงมันให้มาขโมยอีกครั้ง มีมี่เสนอ บ๊อบบี้เลยเอาลูกโป่งจำลองมาผูกกับขวดน้ำเชื่อม กลิ่นหอมเย้ายวน พวกเขาตั้งกล้องดักถ่ายไว้ใกล้พุ่มไม้ตอนกลางคืน และแล้ว เวลาประมาณตี 2เงาปริศนาก็โผล่ขึ้น จากกล้องวิดีโอที่ถ่ายไว้พวกเขาเห็น ตัวอะไรกลมๆ แวววาว กินลูกโป่ง มันคือเจ้าหมึกยักษ์ขนมหวาน เจ้าหมึกตัวเล็กชื่อโมจิ มันแอบหนีออกมาจากร้านขนมกลางดึก เพราะอดใจไม่ไหวกับกลิ่นของลูกโป่งเคลือบน้ำตาล มีมี่กับบ๊อบบี้พาโมจิไปพบกับพี่กระต่ายเจ้าของร้านขนม หนูไม่ได้ตั้งใจจะขโมยค่ะ หนูแค่อยากกินลูกโป่งกลิ่นผลไม้ มันหอมมากค่ะ พี่กระต่ายใจดีให้อภัย และเสนอให้โมจิช่วยงานที่ร้านแทนเป็นการไถ่ทอด ถ้าหนูอยากกินของหวานมาช่วยพี่ทำขนมดีกว่า และแน่นอนค่ะ เทศกาลลูกโป่งวันต่อมาก็ยังคงจัดได้เหมือนเดิม ลูกโป่งใหม่ถูกทำขึ้นมามากมาย พร้อมยิ้มกว้างๆจากเจ้าตัวการตัวนุ่มๆ ลูกแมวมีมี่ปิดสมุดจดคดี ลูกสุนัขบ๊อบบี้หาวหาวแล้วล้มตัวนอนกลางสนามหญ้า อีกคดีที่ปิดได้ด้วยหัวใจและลูกโป่งใช่ไหมบ๊อบบี้ เออ แล้วเราจะได้กินสายไหมใช่ไหม ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะคะ